ทักทายสบายดีสวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกับพ่อตู้นิจคือเก่าเด้อ มื้อนี้มาสวนแม่ครูจิตรมาซื้ออ้อย นำเพิ่นคือเก่านั่นล่ะเพราะว่าสวนเจ้าของมัน เบิดแล้วเหลือแต่สิไปเล็มอีกจักหน่อย เจ้าของเพิ่นบ่ทันมาเพิ่นบอกว่า ตัดท่าแล้วเด้อว่าซั่น โอ้ยตัดแบบใดเนาะบัดนี้เนาะ เดี๋ยวเฮาสิเลือกตัดไปซะก่อน เดี๋ยวรอเพิ่นสักครู่ เด้ เจ้าของเพิ่นก็มาแล้ว <laughs> เอาสั่งมานำบ่นี่ ฮะ
ฮะ
เอาตาชั่งมานำบ่
อันลุงบ่อยู่ถ่าเราอยู่เฮียเนี่ย ลุงบ่อยู่
เอาบ่ได้เอามาบ่
สวัสดีตอนเช้าค่ะ
ฮะ
FC ทั้งหลาย
เจ้าของสวนเพิ่นเจ้าของสวนเพิ่น ตัดได้หน่อยนึงแล้วเศร้าเมื่อย
โอ้เศร้าเมื่อย โอเค จ้า
นี่นะนี่นะ ตัวนี้มันอ่อนนี่
ตัวไหน
นี่
โอ้ลำตัวนั้นอ่อนเหรอ
นี่สังเกตนี่ก็ได้นี่
โอ้เอาสีแบบนั้น
บ่แม่นบ่แม่นนี่ไหม มันสีนี้ก็ได้แต่ว่าสังเกตว่าอันขาวๆนี่ไหม
อ๋อไอ
อันขาวๆนี่
โอ้ตัวนี้ก็ยังอ่อนบ่เนี่ย
ฮะ อ่อน
อ่อนบ่
ครับอันนี้ฟาดมันรอดเนี่ยบ่เป็นหยัง
ฮะมันได้บ่
นี่อันขาวนี่เนี่ย
อันนี้อ่อนใช่ไหม
อันนี้ก็
มันแตกเลย
ตัดทิ่มรถบ่ตัดทิ่มก็เอาไปปนกันไป นี่ไหม เดี๋ยวเราที่มาเอาให้เบิดแหละ อันขาวๆนี่มันที่นี่มันที่มันอยู่นี่ไหม
อ๋ออยู่บ้องข้อน่ะ
เออ
มันอ่อน
มันอะไรมันอ่อน
อ๋อ
มันขึ้นมาอยู่สิ มันเอารอดลำใหญ่แต่ว่ามัน
ไม่ได้น้ำบ่หรือยังไง
ได้เยอะมันจาง
อ๋อมันจาง
มันเขาไปขายตลาดนัดเลย
มันไปขายตลาดนัด
ไปว่าได้แล้ว
เจ้าค่าบ้านมันไปไม่ได้
ไปทางนึงไปเสียทางนึง
จ้ะ ละของบ้านไม่ได้
เดี๋ยวปีหน้าจะ ปันในอันนั้นมาปลูกแล้ว ตรงนี้ที่ไหน
เอายัง
สิงคโปร์สายน้ำผึ้ง
อันบ้องยังไงบอก
ก็เยอะกันไปแล้วมัน แดงมันเกียงได้บ่เนี่ย
แนงหันบอกแต่เอายอดมันก็ยังบ่อันนั้นเนาะ แต่เอายอดมันก็ยังบ่อันนั้นบ่พ่อใหญ่ ยังบ่ได้หลายเนี่ยแค่ที่เอาแหนง มันสิได้หลายจังเลย ไม่แกงก็บ่เอายอดมัน
รับเอาไว้ที่นี่ เจ๊กะมู โอ้ยต่อรุ่นต่อไปนะ
รุ่นต่อไปให้สิมา ของพ่อใหญ่กำลังขึ้นแมันบ่
แต่ว่ากำลังขึ้นละ หลังอันก็ ไปย้อนอะไรอยู่
ย้อนเอา
ตัดเรื่อยๆ มันเป็นรุ่นว่ามันรุ่นสองมันรุ่นสาม
บ่
รุ่นมันรุ่นสองก็สิ ขึ้นมาอีกรุ่นสามรุ่นต่อๆกันไปนะ
เป็นรุ่นสามเลย
รุ่นเดียวละ ผมว่าไป เบิ้งด้วย หน้าวัดเนี่ยเพราะมันมีลำเงาหรอไง เอามาขาย
เขาตัดครึ่งบ่
โอ้
เป็นอะไร
มันก็สิเอาแบบตัวใดได้ตัวใดพอได้ก็ตัดมาก่อนนี่นะ
โอ้ จ้า
ที่เดียวพนักงานมัดนะ
โอ้ยลูกหลานเลย พนักงานโจมเพราะว่าไอ้ในหัน กินอันเนื้อกับปลาหมึกบ่ ทางอยู่เบิดคืนยางบ่ได้
เออมันคิดแห้งบ่
คิดแห้งเด้อ เอามาแก้กากบ่ทันมันละเป็นอันนี้หมด เป็นแหนงหมด แก้กากบ่ทันเลย มัดระแบกออกไปเลยลูกไว้ข้างรถพุ่นแหละ จังสิยืมตาสั่งเพิ่น ยังบ่ได้ไปแมคโครเลยตัดซื้ออัน ตาสั่งจะเป็น
ช่างที่ท่านจะมี ของตัวเอง
ลืมบอกกันนะ จะไปสร้างโรงงานก็ได้แหละ ท่านเป็นยังไงเป็น
เอาไปแล้ว
เอาไปสร้างโรงงานสิ
นะ
มัดมาเรื่อยๆมัดมาเรื่อยๆ ไปเอามีด ได้แล้วค่ะ
ก็ยาวพอดเอารถ
หลายแล้วยายก็บ่มีเงินให้ฉันดิ โอ้
1 2 3 4
ไอ้อัน นั่นเราก็สิช่วยอยู่ซั่นแหละวะ พอแล้ว
ตาว่าบัดนี้พอแล้ว เดี๋ยวสิเอาขึ้นรถไปสั่งอยู่บ้านเพราะว่าอยู่นี่เพิ่นบ่ได้เอาแต่สั่งมานำ เดี๋ยวไปสั่งที่บ้านกัน
รอบที่สอง รอบที่แล้วได้35แล้ว เอาขึ้นเลยขึ้นเลย เดี๋ยววะ เท่าไรตอนนี้39วะ40บ่
40ครับ
40 40ก็เมื่อกี้35เป็น
40 35
เอาเร็วเร็ว 75หมอนี่เก่งอยู่ หมอกำลังคิดอยู่เอาขึ้นเลย
โอ้เจ็บตีนยกด้วยนิ้ว
75แล้ว
ครับตีนอยู่
หมอยังคิดอยู่ รอบที่สามเบิดวะเนี่ย มาเบิดเลย เท่าไรรอบนี้ 35 35บวก75เอา ผู้ใดที่ได้กันเอา
110เนี่ยน่ะ
อะ เป๊ะเลยมั้ย
เปียงว่าดีเด็กเป๊ะจังเทื่อ
เอา110เป็นบ่ เอา110เอาละ เย็นเย็น น้ำอ้อย ได้ยังได้ยัง
ได้แล้วครับ
ร้อยบ่แม่น110คูณ4อะไร
สั่นมาครับ
เออ
440
440บ่
เอาตัว
สำหรับ
สำหรับเราได้อ้อยมาแล้วแล้วเราก็จะเอาไปล้างนะคะ และทีนี้เราก็จะเอาไปคั้น รอชมดูต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องพ่อตูนินมาเพด้วยนะคะ ก็อย่าลืมฝากช่องนะคะนิสานิสาค่ะ
แล้วก็อย่าลืมกดช่องคิวทัศน์ชานะคะ
สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย